วันนี้เราจะเข้าครัวทำไก่นึ่งกันค่ะ ก็หมักไก่ด้วยเครื่องปรุงทั้งหลาย ผงนัว ซอสหอย รสดี เอาตามที่เราชอบอะค่ะ ข่าตะไคร้ ตะไคร้ก็ทุบ ทุบให้มันหอม เราก็จะใส่ลงไปในไก่ รสชาติก็เอาที่เราชอบเลยนะคะ สบายๆ ตามที่เราอยากทานรสไหน ใบมะกรูดก็ฉีกเอาเลย ใส่ลงไปค่ะ ข่าหั่น ข่านี่เป็นข่าเหลืองของแม่ที่ปลูกเองค่ะ ได้มาจากสุรินทร์ ใส่ลงไปค่ะ กับข้าวทำเองก็ดีนะคะ ได้รสชาติตามที่เราชอบ ใส่ลงไปในไก่ค่ะ ก็จะทุบไอ้รากผักชีเข้าไปด้วยค่ะ ให้หอม คลุกไก่ให้เข้ากัน คลุก ใช้มือก็ดีนะคะ แต่พอดีว่าไม่ได้ใส่ถุงมือ ก็เตรียมซึ้งมาเติมน้ำ ใส่น้ำลงไปในซึ้งแล้วก็เอาไก่ลงค่ะ นี่ น่าทานมาก ถ้าอยากให้ได้กลิ่นสมุนไพรก็ใส่ลงไปเยอะๆ นะคะ อันนี้เราจะทำแบบง่ายๆ เป็นแนวทางประมาณนี้ ใครอยากไปเพิ่มเติม ตามสูตรตัวเอง สไตล์ตัวเองก็ได้ค่ะ ตามความชอบ ตะไคร้ ไก่เราก็จะล้างด้วยเกลือมาก่อนแล้วนะคะ จะได้ไม่คาว นี่ใส่ลงไป ข่าอ่อนๆ แล้วเราก็จะเหลือข่าไว้ใส่น้ำต้มด้วยค่ะ ก็นี่ค่ะ ตั้งไฟ ทิ้งไว้จนไก่เราสุกนั่นเลยค่ะ ใครอยากได้เปื่อยก็ต้มนานหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะมาตำน้ำจิ้มค่ะ เราก็จะตำน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดธรรมดา พริกกระเทียม โขลกให้เข้ากัน ทำน้ำจิ้มรสจัดหน่อยค่ะ จะได้เข้ากับไก่นึ่ง ใช้พริกสด กระเทียมบ้าน ผงชูใจลงไป น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา ใส่มะนาว อันนี้เราจะใส่มะนาวกับน้ำปลาลงไปในก้นครกด้วย จะได้ เราก็ใส่มะนาว เราจะใส่ลงไปในก้นครก จะได้ความอร่อย รสชาติก็ตามที่เราชอบค่ะ ความเปรี้ยว มะนาวก็จากสวนที่สุรินทร์ค่ะ แม่แกปลูกไว้ กลับบ้านแกก็เก็บไว้ให้ นี่ บีบลงไปเยอะๆ เนี่ยค่ะ ความอร่อยอยู่ตรงนี้แหละค่ะ จัดจ้าน แล้วก็หั่นต้นหอมผักชี ไว้เป็นเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปเครื่องเคียง กินอยู่ง่ายๆตามสไตล์บ้านเรา ทำเอง ใครขยันก็ทำเนาะ บางทีบางคนอาจไม่มีเวลา อันนี้ก็มาทำให้ดูเป็นแนวทาง อาจจะทำประมาณนี้แหละค่ะ บางคนสูตรอาจจะเด็ดกว่านี้ก็เยอะ อันนี้เป็นสูตรแรกที่จะทำลงในแบบนี้ให้ดูกันนะคะ แล้วก็จะมีเมนูต่อๆไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แต่นี้เป็นครั้งแรกที่เราจะทำ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ผักชี ผักชีฝรั่ง ใส่เยอะก็หอมค่ะ หั่นลงไป หั่นลงไป พอได้เวลาไก่สุกแล้วดู ไก่สุกแล้วค่ะ ก็จะได้ความหอมของพวกนี้แหละค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน นี่จ้า ตักใส่จานจ้า ใครอยากได้เนื้อเปื่อยๆหน่อยก็ต้มนานหน่อยเนี่ยเปื่อยแล้วค่ะ ดูสิคะเนื้อหลุดออกละ ค่ะ ข่าที่เหลือเราก็ลงไปในน้ำซุปด้วย น้ำนี้เราก็จะตักเป็นน้ำซุปนะคะ เราไม่ได้ทิ้ง ก็ปรุงรสลงไปในน้ำซุปหรือไม่ก็ ถ้ารสชาติมันได้อยู่แล้วก็คือได้จากรสชาติที่เราหมักไก่มันจะไหลลงไปในตัวซุปอยู่แล้วอะค่ะ บางทีก็ไม่ต้องไปปรุงอะไรเยอะแยะนี่ค่ะ เราจะตักน้ำซุปลงไปคลุกในน้ำจิ้มด้วยนะคะ จะได้เข้มข้น นี่ค่ะ น้ำซุปเราก็เติม ต้นหอมผักชีลงไป ถ้าอยากได้เปรี้ยวก็เติมมะนาวอีกค่ะ อันนี้จะอยู่ในเวลาที่เราทานแล้วนี่ค่ะ ใครอยากความเปรี้ยวก็เติมมะนาวลงไป เราจะไม่ผสมไว้ทันทีค่ะ น่าทานมากค่ะ ไปลองทำดูกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันเมนูต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ไปทานกันเลย